สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยามกับหนูนะครับ จะกลับไว้หลังนึงครับ นี่มีหนูหรือเปล่า อยู่นี่หลังนึงแล้วอยู่นู่น ไปประมาณ2 โลครับอีกสามหลังครับ หมายนั้นน่าจะได้ตัวอยู่ครับ เดี๋ยวสี่หลังครับที่นี่อยู่ข้างหน้ามีหลังหนึ่งครับ จะมีตัวหรือเปล่าพี่น้อง ไม่มาพี่น้องฟาวครับ ฟาว เดี๋ยวไปดูอีกสอง สามหลังพี่น้องดักใกล้ๆกันนะครับน่าจะมีตัวอยู่ครับ ไม้สองครับ มีสามหลังพี่น้อง มีตัวอยู่แน่มีตัวแน่สามหลังเลยครับมีรอยโกยมี โกยขุยโกยอะไรอยู่ครับ โกยดินอยู่ครับ สามหลังใกล้ๆกันเลยครับ ไปลุ้นเอาครับว่าตัวใหญ่ตัวเล็กครับ ไปคาครับหมายไม่ค่อยมีพี่น้อง มา บ่ายสองบ่ายสามดักได้ แต่กลับได้ไม่ถึง10หลังครับ มันก็ได้เจ็ดมันก็ได้ สาม มีรอยกุย เย็นนี้ก็ฝนตกครับลงมาดัก หนีฝนครับ สามหลังได้สองตัวก็ยังดีนะพี่น้อง ตัวสวยสองตัวก็ยังดีครับ สามหลัง แถวนี้ครับพี่น้องลุ้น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  ขวามือนี่นะครับ นี่ ลุ้นลุ้นโอ้โดนจริงพี่น้อง นี่ น้อง ไม่โดนได้ไงพี่น้องรอยกุย นี่ครับรอยกุยครับ รอยกุย วางไว้นี่ โดนสิครับ สวยอยู่พี่น้อง2-3 ขีดครับ กระดูกกรอบๆครับ ฝั่งตัดฝั่งตรงข้ามนี่ครับมันเป็นกระแทน นาตรงนี้ครับเทนาเก่าครับหน้าร้านครับ ฝั่งนี้สองหลังครับใกล้ๆกันห่างกันวาเนาะ สามหลัง3 วาครับ เหลือสองหลังครับ นี่ครับตรงนี้ครับกิน มันข้ามมาครับ ข้ามมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ครับตรงนี้ครับ นี่ครับตัวหนึ่งครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับตัวนี้ครับ นี่พี่น้อง วางไว้นี่ครับ นี่ครับรอยขุยรอยโกยครับ รอยโกยกิน ไอ้มันไอ้กินไอ้ หน่อยะคาครับ หน่อยะคาอ่อนครับ วางไว้ครับ นี่ครับ 3-4 ขีด ใหญ่ตัวนี้ ดูกรอบๆ ตามเป้าแล้วครับพี่น้อง 3 หลังกับว่า2 ตัวครับ ดูดิโดนตังเลยดิโดน3 หลังเลยเปล่า มันก็อยู่ตรงนี้ครับห่างกันวานครับ หลังนี้ไม่โดนพี่น้อง นี่ครับ ไม่โดน ขออนุญาตแกะเชือกกันพี่น้อง 2 ตัวพี่น้อง หนักทั้งหมด4 หลังครับ หมอนี่สามหลังได้2 ตัวครับ โอ้เหมือนมีหินพี่น้องเมื่อคืน เย็นมีหินครับ นี่ครับรอยกลวยครับ นี่พี่น้อง ตัวใหญ่ครับ นี่ ไม่เห็นครับ ได้เข้ามาดูครับตรงนี้ครับมันเย็น โอ้ โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง โอ้รอยกลวย ไม่รู้จะเป็น2 ตัวนี้หรือเปล่านะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเลย ดักกันตรง3 วาห่างกัน นี่ครับสามหลังครับสองตัวครับ กลับอยู่รถหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวอีก ตรงเมื่อกี้ที่ผมเจอเดี๋ยวลองมาดักดูครับ ไม่รู้จะใช่สองตัวนี้หรือเปล่าครับรอยโกยอยู่ น่าได้ประมาณสักสามหลังนะครับตรงเมื่อกี้ ผมรอยโกย ผมจะลองมาดักดู ถ้ามีตัวก็น่าจะโดนอยู่ครับ ว่ารอยโกยน่าจะเป็นรอยโกย เมื่อคืนนี้ครับ น่าจะไม่ใช่สองตัวนี้นะครับ จะลองมาดักดูมีลุ้นอยู่ครับ นี่ครับ ครับ สี่หลังสองแต้มครับ นี่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่องเล็กช่องนี้ครับ ก็ใหม่ก็ไม่ค่อยมีนะพี่น้อง บางทีมา2-3 ชั่วโมงก็ได้ดักได้ไม่ถึง10หลังเลยครับ7-8หลังบางทีวันนี้ได้4หลังครับ ผมก็หาหมายแบบว่าเอาชัวร์ครับ หนูไม่รวมครับหนูอยู่ห่างครับ จากหมายแล้ว หลังสองหลังครับ เดี๋ยวหมายเดี๋ยวตรงเมื่อกี้นี่ ที่มันลอยโกยใหม่ๆเดี๋ยวจะลองมาดักดูครับ ให้ดักได้อยู่ประมาณ3หลังครับถ้ามีตัวก็โดนอยู่ครับถ้าไม่ใช่รอย2ตัวนี้นะครับ โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ